รุ่นที่หนึ่งครับศรีสตึกครับ ตรงกลางครับขุนทัพ นอกสุดครับเจ้าขุนเนมแม่เหลืองทอง
เอาละครับเที่ยวสุดท้ายครับก่อนเข้าสู่ ใช่พิธีมอบ พิธีเปิดการแข่งขันครับ อย่างเป็นทางการนะเที่ยวสุดท้ายรายการที่ยี่สิบหกครับ ก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดแล้วกลับมาในรอบชิงชนะเลิศครับ ในระยะทางห้าร้อยเมตรครับ
ชิงล้วนๆครับ
ล้วนๆครับ
หลังจากพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางศรีสะเกษแห่งนี้ฮะ
ใช่ถ้าเป็นทางการก็จะคนละที่กับทางนี้เนาะ
ไกลหน่อยฮะต้องนั่งรถไกล
โอ้ยพี่โจเออ
ครับผลการตัดสินครับเที่ยวเมื่อกี้นะครับประเภทสี่สิบใบพายครับ ที่หนึ่งครับเทพศักดิ์สิทธิ์ที่สองครับสิงห์สวัยที่สามผ่านบัวขาวครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ ออก ออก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 มาแล้ว
อ้าว
เอาละครับพี่น้องครับมาดมครับนะเอามาชมครับในเที่ยวนี้ครับรายการสุดท้ายก่อนเข้าพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับมาดูในประเภทเรือห้าสิบห้าจัดอันดับ สี่ถึงหก ครับไม่ว่าจะเป็นศรีสตึกขุนทัพเจ้าขุนเนนแม่เหลืองทองปล่อยตัวออกมาแล้วมาดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าอันดับ สี่ถึงหก จะเป็นของใคร
ครับจะเป็นใครดูไม่ออกบอกไม่ได้ครับศรีตึกอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งนะครับร่องน้ำที่สองก็คือขุนทัพที่สามก็คือเจ้าขุนเนนก็ต่างคนก็ต่างเปิดดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะมีชัยเพราะว่าผ่านประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรดูไม่ออกบอกไม่ได้ร่องน้ำในคือศรีสตึกจะนำไว้นำได้นำไปนำให้ตลอดนะจ๊ะจะบอกให้
นำได้นำไปนำได้นำไปครับดูที่ว่าเที่ยวสุดท้ายก่อนที่จะไปเปิดแล้วก็มาหลอชิงลวดประมาณหกรายการแต่ว่าจะมาดูเที่ยวนี้ก่อนในการชิงอันดับสี่ ห้า หกในเที่ยวที่สองต่างคนต่างใส่กันขึ้นมาดูที่ว่าจะเป็นใครใส่เสื้อขาวนั่นคือสีสตึกสีสตึกจะหนีได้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 หนีไปจะหนีตลอดรอดฟังได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้เพราะคู่นี้ดูไม่ออกบอกไม่ได้ครึ่งสนามผ่านไปเสียตึกจังดำอยู่ร่องน้ำในน้ำดูนำได้นำไปร่องน้ำสองก็ตามมาตามด้วยตามด้วยร่องน้ำที่สี่ร่องที่สี่ก็คือเรือก็คือเรือครับนะครับดูนะครับขุนทัพขุนทัพไล่บีจีขึ้นมาไม่ทันเรื่องทองไล่บีจีขึ้นมาแล้ว
ระยะสุดท้ายเขาบอกว่าเรือดีศรีสตึกบุรีรัมย์บาบุรีรัมย์เปอร์ครับมาดูว่าไม่เที่ยวนี้ก็เสื้อสีขาวจากจังหวัดบุรีรัมย์นำโด่งขึ้นมาเล็กน้อยเหลือระยะทางอีกไม่เกินห้าสิบเมตรสุดท้าย
เรียกว่าเรือขาวในนามของสีสตึกหนีสีสตึก
หนี
สีสตึก
หนี
สีสตึก
หนี
หนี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 เข้าเส้นชัย
หนี เส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยต้องรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
แล้วก็ ก็ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ หลังจาก เที่ยวนี้นะครับก็ จะเป็นพิธีเปิดการแข่งขันครับ ตอนนี้เรือ เรือมาเลยนะครับ เรือ
ทั้งสามลำครับขอ
ครับ
ครับสี
อนุญาตศรีสตึกขุนทัพ
สีสตึกขุนทัพเจ้าขุนเนนครับ
ครับจอดเทียบเลยครับจอดเทียบเลยครับทั้งสามลำนะครับ ร่วมพิธีเปิดครับ
เราต้องขอขอบคุณทุกเรือด้วยทุกลำด้วยนะครับที่เดินทางมาสู่จุด
โอ้ขอบ ครับ
พิธีเปิดการแข่งขันกันแล้วนะครับบางส่วนนะครับขออนุญาตรบกวน เรือที่ไม่ได้เข้าทำการแข่งขันในรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับขออนุญาตรบกวนท่านผู้จัดการทีม
ครับ
ให้นำเรือของท่านนะครับมาบริเวณตรงจุด พิธีเปิดการแข่งขันนะครับแล้วก็มารับ
ครับ
ครับก็
ข้าวรักจุงเพิ่มเติมนะฮะ
ครับก็มีเรือเจ้าแม่ประดู่ทองปัญญาโพนำโชคและสอนไพวาดด้วยนะครับเชิญนะครับเข้ามารับ
พี่โจครับ ครับผม
มาจอดเทียบเลยครับตอนนี้ครับ
ครับพี่โจครับพี่คำรณครับขออนุญาตนะคณะกรรมการจะให้เรือห้าสิบห้าอยู่ด้านในนะครับสี่สิบถัดออกไปนอกสุดเป็นสามสิบนะครับ
อ๋อ เอาเชิญนะครับเรือห้าสิบห้าด้านในครับสี่สิบด้านนอกตามด้วยเรือสามสิบด้านนอกเลยครับขอเชิญนะครับ
ครับขอขอบพระคุณน่ารักนะ
ได้ดูสวยๆครับเชิญนะครับเชิญเลย
อ่า นี่นะครับวัฒนธรรมแห่งสายน้ำ
หลังจากนั้นครับคู่ชิงชนะเลิศก็ไปเตรียมพร้อมนะครับประเภทยาวเล็กสามสิบใบพายและยาวใหญ่
ครับ
ห้าสิบห้าฝีพายเขาเชิญนะครับ